ซึ่งจะบอกเลยว่ากับอีกหนึ่งผู้สมัครท่านนี้นะคะที่นอกจากจะมากไปด้วยความสามารถแล้วท่านยังมีประสบการณ์ทางการเมืองที่จะมาดูแลพี่น้องประชาชนเพราะท่านเป็นอดีตสกของเขตวังทองหลางค่ะเดี๋ยวเราจะได้พบกับท่านแล้วตอนนี้ใครที่มีป้ายของท่านเตรียมตัวชูไว้เลยเตรียมตัวชูไว้เลยนั่นก็คือผู้สมัครสสกทมเขตเลือกตั้งที่สิบสาม เขตลาดพร้าว ยกเว้นแขวงจระเข้บัวเขตบึงกุม ยกเว้นแขวงคลองกุ่มและตอนนี้เบอร์แปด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 คุณหาญดร.ภักดีหาญหิมะทองคำ
สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับขอบคุณมากเลย โอ้น่ารักมากๆทุกคนนะครับ ก่อนอื่นนะฮะต้องกราบขอบคุณผู้หลักผู้ใหญ่ข้างหน้านี้ก่อนเลยนะครับทุกๆท่านเพราะว่าท่านให้เกียรติมาฟังปราศัยของผู้สมัครกทมทุกครั้งนะครับแล้วอยู่จนสุดท้ายให้กำลังใจพวกเราตลอดขอเสียงปรบมือจากทุกเขตเลยฮะให้กับผู้หลักผู้ใหญ่เราที่อยู่ข้างหน้านะครับ กราบขอบพระคุณอย่างสูงเลย อ่าอยู่ไหนอะ เบอร์แปดเขตสิบสามดังๆยาวไป โอ้ดังๆนี่มาเยอะสุดนะเนี่ยเขตเนี้ยรู้ไว้ด้วย <laughs> ครับก็กราบสวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะครับผมก็หานิมทองคำเอาสั้นๆตามที่รู้จักกันนะครับ ผมจะขอพูดในส่วนของความปลอดภัยแล้วกันนะครับเอาเรื่องใกล้ตัวของพี่น้องประชาชนในกรุงเทพมหานครดีกว่านะครับเพราะเรื่องของนโยบายผู้หลักผู้ใหญ่ได้พูดไปแล้วทางนโยบายของพลังประชารัฐเองทุกท่านก็คงทราบกันดีอยู่แล้วเพราะผู้สมัครทุกท่านก็จะมีใบที่จะแจกเข้าให้กับทุกท่านนะครับเข้าบ้านเข้าตลาดเข้าหมู่บ้านเข้าชุมชนอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นผมขอมาพูดถึงเรื่องใกล้ตัวกันดีกว่าสิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้นะครับคือสิ่งที่ผมทำมาแล้วทั้งสิ้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ได้มีอะไรใหม่เพียงแต่ว่าถ้าเข้าไปแล้วผมจะสานต่อในสิ่งที่ผมทำไม่ใช่แค่ในเขตพื้นที่ผมนะครับสิ่งที่เราจะพูดเนี่ยสามารถทำได้ทุกเขตในกรุงเทพมหานครห้าสิบเขตสามสิบสามผู้สมัครสสนะครับสามารถทำได้ อย่างแรกนะครับ ก็คือเรื่องของกล้อง ซี ซี ที วี กล้อง ซี ซี ที วี เนี่ยตอนปีห้าสี่เนี่ยผมลงสมัครสสอยู่บางกะปินะครับ เราก็สามารถติดกล้อง ซี ซี ที วี ที่แฟลตคลองจันทร์ทั้งหมดสามสิบแฟลตนะครับแล้วก็ ทาสีแฟลตทั้งหมดเลยสามสิบแฟลตแล้วก็อีกหลายจุดนะครับสามารถทำได้เพราะว่า อย่าลืมนะครับว่ามุมมืดเนี่ยในพื้นที่กรุงเทพมหานครเนี่ยค่อนข้างเยอะเอาเขตใจกลางเมืองเลยก็ได้นะครับอย่างเช่นวังทองหลางลาดพร้าววัฒนาอะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็ยังมีชุมชนที่มีมุมที่ค่อนข้างอับแล้วก็อันตรายบางทีผมเดินไปหาเสียงเนี่ยมุมนั้นผมยังไม่กล้าเดินเลยไม่รู้ว่าโผล่มุมออกไปจะเจออะไรหรือเปล่านะครับเพราะฉะนั้นเราจะต้องติดเรื่องของ ซี ซี ที วี ให้ได้เยอะที่สุดแล้วก็ลิงก์กับประธานชุมชนของแต่ละชุมชนนั้นๆลิงก์กับสำนักงานเขตของแต่ละของแต่ละเขตนะฮะแล้วก็ลิงก์กับสถานีตำรวจของแต่ละพื้นที่ พวกนี้เราทำมาหมดแล้วแล้วก็จะทำตลอดและจะทำต่อเนื่องไป นะครับ อีกอันหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือเรื่องของไฟส่องสว่าง ในพื้นที่ในชุมชนเนี่ย หลายพื้นที่มีสะพานคอนกรีตคอนกรีตเสริมเหล็กหรือคสลเนี่ยนะครับ ก็เก่า สามสิบสี่สิบ ปีบางชุมชนที่ผมเข้าไปนะฮะมีสะพานขสลแค่ครึ่งเดียวนะฮะอีกครึ่งเป็นสะพานไม้ซึ่งน่ากลัวมากแล้วไฟส่องสว่างนี่ก็ดับบ้างติดบ้างไม่ติดบ้างอะไรบ้างนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เราจะต้องมาช่วยกันพัฒนาเพื่อ ชีวิตที่ดีของทุกท่านเองนะฮะลูกหลานก็ผ่านทางนั้นเข้าออกชุมชนถูกไหมครับและเราเราจะต้องมาดูแลตรงนี้ให้ให้ชัดเจนนะครับและถามว่างบประมาณอยู่ไงสมัยผมเป็นตอนนั้นเนี่ยมันจะมีเขาเขาใช้คำว่างบแปรยติวันนี้คำว่างบแปรยติไม่มีแล้วการที่ใช้งบแปรยติคืออะไรเราก็จะเอาเงินตรงนี้ ไปฝากไว้ที่สำนักงานเขตนะครับแล้วก็สามารถที่จะเอามาทำเอามาเบิกได้หมดนะครับ อันต่อไปเรื่องของสุขภาพใกล้ตัวกันสักนิดหนึ่งนะครับ สุขภาพก็เริ่มจากการออกกำลังกายนี่แหละหลายพื้นที่ เอ่อเรียกได้ว่าเอางี้ดีกว่าปีสี่หกนะครับผมเป็นเรียกได้ว่าคนแรกๆเลยดีกว่า ได้ ทำหนังสือนะครับผ่านทางพลเอกพิจิตรกุลวณิชหรือครูเสือนะครับซึ่งท่านก็ชอบมวย ก็เลยประสานผ่านท่านไปการทางพิเศษแห่งประเทศไทยเพื่อขอที่ใต้ทางด่วนเห็นไหมฮะพื้นที่ใต้ทางด่วนเนี่ยไม่ได้ใช้ประโยชน์เลย นะครับพอเราขอเข้าไปไม่ต้องเสียค่าเช่าเราก็มาทำลานกีฬาลานกีฬาตอนนั้นเราเรียกว่าลานกีฬาครูเสือนะครับซึ่งจะมีสนามต่อยมวยมีบาสเกตบอลมี ฟุตซอลมีแบดมินตันวอลเลย์บอลมีทุกอย่างครบแล้วก็มีไฟส่องสว่างแล้วก็มีกล้อง ซี ซี ที วี และก็มีเจ้าหน้าที่หนึ่งเจ้าหน้าที่ที่จะดูแลตรงนี้นะครับ เด็กก็จะไม่ไปมั่วสุมกันก็จะใช้เวลาที่ มีประโยชน์เนี่ย มาออกกำลังกายกันสี่ทุ่มทุกวันไฟจะปิดเพราะนั้นทุกคนจะทราบสี่ทุ่มก็กลับกันไป แต่วันเนี้ย เพราะว่า งบประมาณไม่มีหรือผู้แทนไม่ได้เล็งเห็นตรงนี้เลยไม่ได้เอางบประมาณไปฝากไว้ที่เขตอย่าลืมนะครับว่าต้องใช้ค่าใช้จ่ายมันต้องใช้รันทุกวันค่าไฟก็ต้องเสียค่าคนดูก็ต้องจ่ายเป็นเดือนค่าของที่พัง บาสเกตบอลพังตะข่ายพังอะไรพังพวกเนี้ยต้องมีพร้อมที่จะพร้อมเบิกให้กับคนที่มาเล่นอยู่สม่ำเสมอพอผมหมดวาระไป จนวันนี้ก็ ก็ล้างไปแล้วนะครับผมอยากจะกลับเอาสุขภาพที่ดีเนี่ยกลับมาให้กับพี่น้องประชาชนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ เรื่องของลานแอโรบิกก็เหมือนกันถ้าเป็นชุมชนเนี่ยเราสามารถเบิกได้เลยแต่เป็นหมู่บ้านเนี่ยเบิกงบไม่ได้เราก็เลยต้องให้หมู่บ้านนั่นไปจดเป็นชุมชนหมู่บ้านบางหมู่บ้านก็ไม่อยากจดเป็นชุมชนเพราะเขาอยากเป็นหมู่บ้านของเขาเขาก็ต้องเรียรายเงินกันเองหรือไม่ก็ในฐานะผู้แทนบางคนก็ต้องออกเงินช่วยไปนะครับซึ่งจริงๆแล้วเราก็น่าจะทำตามระบบก็คือสามารถที่จะเบิกค่าใช้จ่ายได้ต่อปีนะฮะเราจะวางต่อปีสำหรับสำนักงานเขตนั้นๆเพราะฉะนั้นชุมชนก็สามารถเบิกได้เลยครูมาเต้นฟรีนะครับหมู่บ้านที่จดเป็นชุมชนหมู่บ้านก็สามารถใช้งบประมาณตรงนี้ได้ด้วยเช่นกันตามกฎหมายนะครับ โอเคไหมชอบไหมครับสุขภาพแบบนี้ โอ้เยี่ยมเลย อันนี้วันนี้เป็นวันฉัตรมงคลอย่างที่ทราบกันดี และเป็นวัน ดับเพลิงสากลด้วย วันนี้นะครับเป็นวัน คนดับเพลิงสากล ผมตั้งตรงนี้ไว้ว่าพลังกรุงเทพพลังอาสาพลังประชารัฐ ผมจะไม่ขอพูดถึงอสสหรืออสมนะครับเพราะว่า บางพรรคได้มีการพูดไปถึงแล้ว วันนี้ผมขอพูดในสิ่งที่ใกล้ตัวพวกเราอีกเหมือนกัน ก็คือ เรื่องของอปพล แล้วก็กู้ภัยอปพลเนี่ยในกรุงเทพมหานครทั้งหมดเนี่ยนะครับมีอยู่ประมาณหกแสนกว่าคน กู้ภัยเนี่ยมีอยู่ประมาณสี่แสนกว่าคนพวกนี้ทำอะไรฮะก็ทำเช่นว่าท่านอยู่ในชุมชนงูเข้าไปใน ห้องน้ำท่านนี้ท่านก็ต้องโทรเรียกประสานอปพลนะครับหรือ หมาติดอยู่บนต้นไม้หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยพวกนี้จะเป็นม้าเร็วที่เข้าไปทุกสำนักงานเขตจะมีหนึ่งห้องอยู่แล้วที่เป็นห้องประสานงานของอปพลเพราะฉะนั้นตรงนี้เขาจะได้รับข้อมูลปุ๊บก็จะประสานต่อไปในหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้วก็กู้ภัยต่างๆเพื่อมาช่วยท่าน แต่สิ่งที่น่าเสียดายและเสียใจคือว่า พวกนี้เขาทำงานเพราะเขาเป็นอาสานะฮะ แต่ไม่มีงบประมาณอะไรเขาเลย ตอนผมอยู่วังทองหลางเนี่ยผมเข้าไปเนี่ยผมแปรยติรถดับเพลิงให้หนึ่งคัน จนวันนี้ผ่านมาจะยี่สิบปียังใช้รถคันเดิมผมอยู่เลย คิดดูสิครับและเข้าเข้าชุมชนเนี่ยเราก็จะรู้ถ้าพี่น้องอยู่ในชุมชน เราจะมีรถเข็นเล็กๆเข็นเร็วเข้าสภาขอสลอเนี่ยแล้วก็เข้าไปถึงเผื่อไฟไหม้เร็วมีเชือกมีนู่นมีนี่เพื่อเข้าไปให้ถึงอุปกรณ์พวกนี้มันก็ไม่มีให้เขา นะครับถึงว่าสงสารและอยากจะเข้ามาเปลี่ยนแปลงนะครับในนามของพลังประชารัฐเพื่อดูแล อาสาสมัครของพวกเรานะครับแล้วก็อปพลของพวกเราเพราะพวกนี้คือคนใกล้ตัวทุกท่านนะฮะอย่าลืมนะครับหลายท่านในที่นี้ก็น่าจะเป็นอาสาสมัครอยู่เหมือนกันและวันนี้มีผอ.เอนะครับซึ่งเป็นประธานมาด้วยแล้วก็อยู่ไหนครับผอ.เอเอ้า อยู่ไหนอ้าวเอตบมือหน่อยฮะนี่ประธานเลยนะครับที่ดูแลทั้งหมดขออนุญาตผมพามากับทีมงานมาด้วยนะฮะอาสาหลายท่านเพื่อมาดูแลความปลอดภัยในตรงนี้ด้วยแล้วก็กราบขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะฮะตรงนี้เราก็ขอ เอ่อเป็นกำลังใจให้ทุกท่าน ก็มีข่าวสลดอยู่นิดนึงนะฮะถ้าถ้าเป็นข่าวผมขอพูดสั้นๆแล้วกันมีอาสาสมัครผู้หญิงอยู่ท่านหนึ่งนะฮะขึ้นไปช่วยคนบนทางด่วนที่ประสบอุบัติเหตุ พอช่วยแล้วเนี่ยมีรถคันหลังขับมาชนปึ้งตายคาที่เลย นะครับ เสียใจมาก แต่ที่เสียใจมากที่สุดคือว่า พวกพี่ๆอาสาเองเนี่ยต้องระดมเงินต้องทำศพเองเพราะไม่มีตังค์ เพราะนั้นเนี่ยเขาช่วยเราเขาช่วยทุกคนทุกเรื่องคุณมีเรื่องอะไรคุณบอกเขาเขาเตรียมพร้อมเพราะเขาเป็นอาสาที่จะไปช่วยพวกท่านเพราะนั้นผมก็ขอฝากตรงนี้แล้วก็ในนามของพลังประชารัฐ เข้าไปเป็นสสกันทุกๆท่านก็ช่วยกันผลักดันตรงนี้เพราะผมเชื่อว่าตรงนี้เป็นอีก แรงหนึ่งที่จะช่วยพี่น้องประชาชนได้เป็นอย่างดีนะครับก็อย่างนี้ครับ ทำด้วยใจทำได้จริงทำมาแล้วแล้วจะทำต่อไปกราบขอบพระคุณครับ
ทำด้วยใจทำได้จริงค่ะเบอร์แปดเบอร์แปดใครเชียร์เบอร์แปดเสียงดังๆหน่อยแล้ว ดร.ภักดีหาญหิมะทองคำค่ะ มาพร้อมกับกำลังใจแรงเชียร์ที่สนับสนุนเบอร์แปดนะคะประสบการณ์มากมายทำได้จริงคนจริงที่ต้องการอยากจะช่วยให้กรุงเทพดีขึ้นอย่างแท้จริงในเขตบึงกลุ่มในเขตลาดพร้าวดังนั้นเนี่ยเบอร์แปด ยังไงฝากไว้ด้วยในวันที่สิบสี่พฤษภาคมนี้กำลังใจอย่างล้นหลามพร้อมกับดอกไม้มากมายนะคะที่ถือได้ว่าจะเป็นอีกหนึ่งพลังดีๆมอบให้กับท่านผู้สมัครหมายเลขแปดท่านนี้พลังกรุงเทพพลังอาสาพลังประชารัฐไม่ว่าจะเป็นทั้ง ซี ซี ที วี ที่จะดูแลแล้วก็ให้กับพี่น้องได้อย่างปลอดภัยนะคะอันนี้นี่ต้องบอกเลยว่าท่านทำมานานแล้วด้วยลานกีฬาที่จะกลับมาปรับปรุงให้ดีขึ้นแก้ไขให้ดีขึ้นให้คนมีสุขภาพร่างกายที่ดีขึ้นและแอโรบิกต่างๆนะคะกลับมาฟื้นฟูให้ดีขึ้นค่ะดังนั้นเนี่ยอย่าลืมสิบสี่พฤษภากาหมายเลขแปดโอ้โหดอกไม้เยอะมากและในตอนนี้นอกจากจะมีดอกไม้เรายังมีอีกหนึ่งกำลังใจค่ะวันนี้ภรรยาของคุณหานะคะคุณปูมันธนาหิมะทองคำ มาพร้อมกับ พลังใจดีๆนะคะที่ส่งให้กันโอ้ต้องบอกเลยว่าคุณปูยังสวยมากๆเหมือนเดิมโอ้ยพลังแห่งครอบครัวที่น่ารักมากนะคะ ต้องบอกเลยว่าเป็นกำลังใจที่ดีมากให้กับคุณหานะคะอยู่เคียงข้างมาโดยตลอดลูกชายมาด้วยโอ้ยมากันทั้งบ้านหน้าตาดีทั้งบ้านไหนเสียงดังๆเชียร์หน่อยแล้ว วันที่สิบสี่พฤษภาคุณปูกาหมายเลขอะไรคะ
แปดค่ะ แล้วก็สามสิบเจ็ดนะคะ
น่ารักมากเลยอย่าลืมกาทั้งคนกาทั้งพรรคเบอร์แปด และพรรคหมายเลขสามสิบเจ็ดขอบคุณคุณปูนะคะ แล้วก็ขอบคุณลูกชายด้วยพร้อมกับคุณหารคุณภักดีหารดร.ภักดีหารหิมะทองคำค่ะมา